เราเฝ้าจับตาการเดินทางของมด มดงาน มดส้ม และนี่คือการเดินทางของมด มันไม่เคยเหนื่อยล้า ต่อการเดินและทำงาน มันมักจะรวมตัวกันเป็นฝูง และเดินไปยังจุดหมายที่มันต้องการ คืออาหารของรัง ติดตามสารคดีมดได้ ทุกวันที่นี่ ดูมันสิ ดูมัน มันเดินอย่างว่องไว นี่ละมดหน้าบ้านหลังบ้านฉันนะ มดที่ไม่เคยหยุดทำงานเลยสักวันเดียว ฉันอยากจะโฟกัสเข้าไปใกล้ๆ ขอบใจมากนะพวกมนุษย์ที่ให้อาหารฉัน นี่คือทุ่งบ้านของฉัน เต็มไปด้วยสีเขียวล่ะ นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีดอกไม้ที่สวยงามอย่างนี้ ขอบใจมาก